เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเองเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้ง ฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
สวัสดีครับวันนี้เรามาที่จังหวัดหนองคายนะครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวกันที่จังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาที่น้ำตกถ่ำพระนะครับ ก็บรรยากาศก็วันนี้ก็ครึ้มๆหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยนะครับตั้งแต่เช้าตั้งแต่ที่สกลเลยครับยันมาถึงที่หนองคายนะครับ ก็ต่อไปเราก็จะไปขึ้นเรือกันนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดูที่ถ้ำพระนะครับ ครับต่อไปก็เชิญไปที่ถ้ำเรือดีกว่าครับ
เธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงอือ
เอาละครับก่อนที่เราจะรอเรือก็คือถ้าเราขึ้นเรือไปก่อนครับ เราก็จะหิวมากครับเพราะว่าด้านนั้นไม่มีร้านอาหารเลยนะครับดังนั้นเราไปกินข้าวก่อนเลยกันครับ เชิญครับ
ฝันที่อยู่ไกลในใจมีแม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนจักรยานขี่เองไม่มี
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือกันแล้วนะครับ ก็นี่นะครับท่าเรือขึ้นไปนะครับ แล้วก็ น่าจะไปทางนู้นนะครับ น่าจะ ขึ้นเรือแล้วไปทางนู้นนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น ถ้ำถ้ำน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ครับ ก็น่าจะ เสียดายนะครับมากนะครับ ที่เพื่อนๆเราไม่ได้มานะครับ ก็คือแก๊งเราวันนี้ขาดคนนะครับ มาไม่กี่คนนะครับเสียดายมากเลยอยากให้เพื่อนๆเรามากันหลาย ๆ คนนะครับจะได้สนุกตรงนี้ครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นเรือกันแล้วนะครับ ก็ ต่อไปเราก็จะไปล่องเรือกันนะครับ เพื่อที่จะไปถ้ำพระนะครับระยะทางก็ประมาณกิโล
ของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
ตอนนี้นะครับเราอยู่บนเรือกันแล้วนะครับ ก็เราจะล่องเรือกันไปแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็มีไม่ใช่เฉพาะเพื่อนเรานะครับจะมี คนอื่นอีกนะครับ ที่มาเที่ยวในวันนี้ครับ
ใครต่อใครก็เตือนประจำขับรถสีดำมันไม่น่าดู ดวงชะตาจะไม่ค่อยดีเธอให้เขาที่ต้องสีชมพู
เรือก็ออกไปแล้วนะครับ ก็บรรยากาศก็ครึ้มๆนะครับฝนตก ก็ไม่หยุดเหมือนเดิมนะครับ ก็ตกยังตกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาถามเพื่อนๆเรามีความรู้สึกไงครับในการขึ้นเรือเนี่ย วันนี้มีความรู้สึกยังไงครับได้มาเที่ยววันนี้ครับ โอ้ย สนุกสนุก ตื่นเต้นตื่นเต้น ก็รับออกเรือเลยนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มาขึ้นเรือที่หนองคายนะครับ โอ้โหน้ำน้ำ
ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุกวันขับแล้วโล่งใจ เมื่อความสุขมาพบชีวิตก็สู้ต่อกันไป
ตอนนี้นะครับ ดูสภาพน้ำแล้วรู้สึกจะเปลี่ยนจากเดิมนะครับ จากที่เราขึ้นเรือนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นสีดำนะครับ ไม่รู้ว่า น้ำน้ำลึกหรือว่าเป็นน้ำอะไรนะครับ จากจากดูเลยครับเนี่ยครับ เป็น ดำมากเลยนะครับ
ที่มี คงไม่บอบช้ำก็รู้แต่ให้เปลี่ยนทั้งโลกคงทำไม่ไหว เป็นคนธรรมดาให้ทำอย่างไรหรือว่าคงต้องเอาสติ๊กเกอร์แปะโลกนี้ไว้ ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู yeah รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ เมื่อรักกัน
สำหรับวันนี้ครับเราขึ้นเรามาถึงที่ท่าเรือนะครับ เรากำลังจะขึ้นไป ที่น้ำตกกันนะครับครับตามไปเลยครับตอนนี้ครับ
ยังคงรอยังมีความรักให้รักเป็นดังสายลมช่วยดับร้อน ก็ฟ้าที่ยังร้อนมันยังร้อนยังคงร้อนน้ำตานองฟ้าร้องไปเถิดเธอใจให้ในลา กับรักที่เคยรัก
ขึ้นบันไดนะครับ เพื่อจะไป ขึ้นไปอยู่ที่สูงของน้ำตกนะครับ ก็บันไดก็อาจ มีความสูงนิดหน่อยนะครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังในการขึ้นดีๆนะครับเพราะว่ามันลื่นนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ฝนตกด้วยมีน้ำขังบนบันไดทีนี้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ
ยังมีรักให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู yeah รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ เมื่อทุกอย่างสดใสอะไรอะไรก็สีชมพู yeah ที่ไหนเมื่อไรใครๆก็รู้
นะครับตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกถ่ำพระกันแล้วนะครับ ก็สวยงามมากมากเลยนะครับ ก็แต่วันนี้น้ำแรงมากเลยครับเพราะว่าเป็นช่วงฝนตกนะครับเป็นช่วงหน้าฝนครับก็ ดูสภาพนะครับน้ำก็น่ามาเที่ยวมากเลยนะครับ ก็ยังไงก็เพื่อนๆก็อย่าลืมว่างๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับ
เพียงใด
Shoulda had them apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. She turned around and gave that big booty a slam. She hit the floor. Next thing you
ครับตอนนี้นะครับเราก็ลงมาเล่นน้ำกันแล้วนะครับ ก็อากาศน้ำน้ำที่นี่นะครับโอ้โหเย็นมากเลยนะครับ เล่นแล้วรู้สึกว่าแบบสนุกมากเลยครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ สัมภาษณ์
เราไปถามเพื่อนๆเราที่มาอยู่ครับว่ามีความรู้สึกไงที่เล่นน้ำวันนี้นะครับ คุณว่าวันนี้มีความรู้สึกไงครับมาเล่นมาเล่นน้ำครับวันนี้ครับ
โอ้สุดยอด
No, work the pole, I got the bankroll. I must say that I prefer them no clothes. I'm into that, I love women exposed. She threw it back at me, I gave her more. Cash ain't a problem, I know where it goes. She had them.
Apple bottom jean boots with the fur. The whole
น้ำแต่วันนี้นะครับรู้สึกว่าน้ำแรงแรงเป็นพิเศษครับเพราะว่าวันนี้ฝนตกครับก็อาจจะมีน้ำเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ได้ยินว่าอาจจะมีน้ำไหลหลากด้วยนะครับ ก็เราก็ระวังตัวนะครับเพราะว่าขึ้นมาก็ระวังตัวครับ
And the Reeboks with the straps. She turned around and gave that big booty a slam. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, low, low,
Yeah, shorty, what I gotta do to get you home? My jeans full of guap and they ready for shows. Cadillacs, Maybachs for the sexy grown. Patron on the rocks that'll make you moan. One stack, come on. Two stacks, come on.
เดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์กันนะครับก็ ว่ามีเพื่อนๆเราเล่นกันเยอะเลยครับเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกันครับเดี๋ยวไปติดตามดูครับว่าจะสนุกแค่ไหน
It was over that Henny and Cola got me like a soldier. She ready for Rover. I couldn't control her, so lucky on me, I was just like a clover. Shorty was hot like a toaster. Sorry, but I had to fold her like a pornography poster. She showed her.
Apple bottom jeans boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, shorty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. She turned around and gave that big booty a smash. She hit the floor. Next thing you know, shorty got low, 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 low.
Oh, yeah, she was worth the money. The mama took my and I ain't want it. The way she bit that, out of them papers, tattoo above her. I had to handle it. I was on it, sexy woman, kept me shining, made me want it. Two in the morning, I'm zoning, and them rose bottles foaming. She wouldn't stop, made it drop. Shorty did that poppin' lock, had to break her.
ครับสำหรับวันนี้ก็เราก็เที่ยวกันทั้งวันแล้วนะครับ ก็ต่อไปแล้วก็เดินทางกลับแล้วนะครับว่า เริ่มเย็นๆแล้วนะครับ ก็ นี่ก็ฝากทุกคนเลยนะครับว่าคนที่ชอบรายการก็สามารถติดชมได้นะครับ ก็วันนี้อาจจะมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Them baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. She turned around and gave that big booty a smash. She hit the floor. Next thing you know, shorty got low, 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 low. Come on.